วันนี้เอวาและทีม mymatenate จะมาเล่นซ่อนแอบที่รีสอร์ทร้างของจริง โดยเอวากับพี่เนทจะเป็นฝ่ายแอบส่วนทีมงานจะเป็นฝ่ายหามาดูกันว่าเอวาจะโดนเจอหรือไม่
เพียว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 ดูพวก
จะสนุกและน่ากลัวแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
จุลวะจุลวะ
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava นะคะ ใครกดติดตามขอให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชา ขอให้ถูกหวยทุกงวดเลยสาธุ ไปเลย ไปเลย รอบนี้บอกเลยจะแอบโหด
หาไม่เจอแน่
หาไม่เจอแน่นอนใครคิดว่าจะเจอคอมเมนต์มาบอกนะบอกเลยไม่มีใครเจอเอวากับพี่เนทแน่
ระหว่างที่เขาแอบกันเดี๋ยวเราก็นี่ชมวิวทะเลสวยๆสองคนนี้แอบ
สวย
เออสวย
เฮ้ยจะไปเสียวที่ไหนวะเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราก็นี่ชมทะเลสวยๆสองคนนั้นห้านาทีก็หาเจอแล้ว จิ๊บจอย
นี่นะครับดู โอ้ย นี่คือ อันนี้คือข้างหน้าสุดเลยเราดูว่าข้างในเราจะจะมีอะไรที่แอบได้หรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้นะคะ เอวากับพี่เนทวังเราจะแอบตรงนี้แหละเพราะทุกคนดูมันเข้าไปลำบาก และไม่มีใครคิดแน่ว่าเอวาจะเดินผ่านเส้นทางนั้นนะคะ ที่ไม้ผุพังจะเข้ามา
เฮ้ย หนู
ค่ะ
พี่เจอที่แอบดีๆ
โอเคโรงแรมนี้เก่านะคะแล้วร้างจริงๆแต่มันวิวสวยมากมันติดทะเลแบบนี้เลยนะ
แอบตรงนี้เอาใบไม้มาวางทับแล้วก็พวกเขาจะไม่เห็นหนูเลยเขาจะคิดว่ามันคือใบไม้
โอ้ตอนนี้นะคะเอวาแอบอยู่ตรงนี้ แล้วพี่เนทก็จะไม้มาบังให้ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราได้ที่แอบแล้วเป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะแฮชแท็กทีมเนวา
หนูพี่จะไปแล้วมันเหลือแค่สามนาทีก่อนพวกเขาเริ่มหนูอย่าสนนะแอบดีๆถ้าได้ยินพวกเขาก็ขยับเข้ามา
โอเค
โอเค love you มา
Love you สวัสดีสู้ๆ
ถ้าเกิดสองคนนี้แอบกันอะสองคนนี้แอบกันอะใกล้ๆกันแล้วเขาห่างกันไม่ได้
เออจริงอ่ะเห็นด้วย
เขาติดกันถ้าเกิด
เขาจะขี่คอกันอยู่สายใยรักมัน
เออ
เฮ้ย
ดึงไว้
เฮ้ยมีใครขี่คอพี่ชับเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ตบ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 
รถดักตบตบตบ อู้ไปแล้ว
ไม่สั่นเลยอ่ะ
ตบไอ้ตบคนขี่คอ
อุ้ยเดี๋ยว อันนี้ตบหัว
อ๋อโทษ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 
เดี๋ยวเฮ้ยนายใครขี่คอมึงอยู่
โอ้โห อย่านะอย่านะ
ดูดิดูดิดูดิ
โอ้อย่า
โอเคเอวาแอบแล้วผมจะขึ้นไปแบบตรงข้ามเอวาคือตั้งแต่ต้นผมจะขึ้นไปสูงที่สุดเราไม่ได้อยู่ใกล้ในละแวกเดียวกันเลยครับโอ้ นี่ร้างมากเลย สระว่ายน้ำโอเค ข้างบนน้ำตกน่าจะได้แต่มันต้องปีนขึ้น เฮ้ย พวกเขาเริ่มแล้วคือผมใช้เวลานานมากในการช่วยเอวา โอเค ข้างบน สระว่ายน้ำผมว่ามันต้องถอดเสื้อมันเห็นชัดเจนเกินไปถ้าใครขึ้นมา ผมจะนอนถอดเสื้อไม่ได้ยุงโอเค ประมาณนี้
นี่ทีมเราสามคนอย่างน้อยเราต้องเจอสักคนหนึ่งให้ได้อ่ะคือคือบอกก่อนสถานที่เนี้ยเราได้ไปขอเจ้าของที่มาแล้วเขาปิดเพราะโควิดถ้าเกิดอยู่ตอนนั้นสวย
ตอนนี้เอวาออกมาจากจุดที่ตัวเองแอบนะคะคืออันนี้ เอวาว่าตรงนั้นปลอดภัยกว่าทุกคนดู มันมีต้นไม้บังแล้วมันเป็นข้างใต้คือตรงนี้ด้วยเราจะไปตรงนั้นกัน โอเค แอบตรง นั่นคือจุดที่พี่เนทให้แอบตอนแรกนะคะ ออกมาตรงนี้เพราะมีต้นไม้ใหญ่บังแบบนี้เลย แล้วมันก็ไกลกว่า ถ้าเขาเดินมาเขาก็จะไม่เห็น เป็นกำลังใจให้เอวาด้วย นี่เอาวิวสวยๆมาฝากแฟนคลับที่น่ารักของเอวาทุกคน
เพียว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 ดูพวกบาร์เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำตรงนี้หาด้วยนะ
ตอนนี้ทุกคนออกมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงเขาเริ่มมาแล้ว มันจะมาตรงนี้นะ
ไอ้พวกนี้มันเห็นพี่เดินช้าหน่อยมันให้พี่ไปคนเดียวโอ้โหแต่ไม่เป็นไรผมจะสู้เสร็จแน่
เอ็มอันดับแรกเราขึ้นนี่เลยครูก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ
เอาจริงป่ะแม่งน่ากลัวนะ
นี่แค่กลางวันนะเนี่ย
เพียวตัวนั้นแล้วกันเดี๋ยวไปน้ำปวดฉี่พอดีเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยทุกคนนี่ครับมันเป็นทางเดินนะเป็นทางเดินขึ้นไปถ้าจะให้เจอแบบเชาเดะพวกนี้ต้องเช็คด้วยใครอยู่ระวังเด้อมาเราเด้อ
เออ
ผมได้ยินเสียง มันก็นกอะไรก็ไม่รู้
เขาอาจจะไม่ได้แอบโหดขนาดนั้นนะที่รกขนาดนี้ ไม่กล้าเข้าครับทุกคนดูดิ คือไม้มันเป็นแบบสภาพนี้คือไม่มีใครเข้ามานานมากอ่ะเฮ้ยน่ากลัว คนหาก็กลัวไม่หาได้ไหมมีเนตไหมวะ เนต ออกมาดีเดี๋ยวผมจะเอากล้องนำเข้าไปนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูในกล้องว่ามีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าผมเข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวตกบ้านครับเดี๋ยวกลายเป็นตะลือตกบ้าน นั่นนั่นอุ้ยตะลือ โอ้โหไม่ไหววะ ไม่ไหวครับทุกคนน่ากลัว
โอ้โห
โอ้โห ตุ๊กแก มาเลยเลยอ่ามีตุ๊กแกไม่มีเอวาชัวร์
เอวากับเน็ตเขาจะมาแอบตรงนี้เหรอหรือว่าเขาไม่ได้แอบด้วยกันเป็นไปได้ที่เขาจะแยกกันแอบเพราะว่าเอวาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ทุกคนมีแมลงสาบ
ต้องเดินดีๆเลยนะทะลุปุโป่งเลยนะเอาละถ้าหลังนี้ไม่มีก็คือไม่น่ามีแล้วตรงนี้เข้าไปไหนไม่ได้แล้วแต่กว่าจะไปได้คือ อันตราย เคลียร์ไปก่อน ใครจะกล้าเข้าไปดูวะ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยการขยงขยับอะไรเลยนะอ๋อไม่มีอะไรเอ็มไม่ต้องขึ้นมาไม่มีอะไรโล่งไอเอ็มมี
มีอะไร มีอะไร
เบียร์ยังไม่ได้เปิดเลย
เอาเปิดดิรออะไรอะ
เพราะนั้นให้ผมสำรวจแถวนี้นะซึ่งแบบตรงเนี้ยมันแบบมันใกล้ที่สุดมันใกล้ทางออกที่สุดเขาคงไม่ใช้แบบมุกเดิมเพราะว่าใกล้ที่สุดคือแบบปลอดภัยที่สุดหรอกแต่ถ้าว่าเราก็ต้องดูแต่ผมเชื่อเขาไม่มาอยู่แถวนี้หรอกมันผุผุมันอันตราย
ทุกคนเข้าไปข้างในเพราะจริงๆข้างในมีบ้านอีกหลายหลังมากๆมันเป็นเหมือนวิลล่านะ ทุกคนเข้าไปข้างในไม่มีใครมาตรงเอวาเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่สระว่ายน้ำครับ เสียงอะไรวะผมได้ยินเสียงคนตะโกนเขาไม่มีทางมาแอบแถวนี้หรอกมันง่ายไปจริงๆ มันไม่มีที่ให้แอบนะครับตรงเนี้ย มันโคตรจะโล่ง
จะมีคนมาตรงสระว่ายน้ำแต่เอวามีอันนี้บังอยู่
มันรกร้างมากนะครับสำหรับรีสอร์ทนี้
ได้ยินเสียงพี่ชา ก้มลง
ไม่มีอ่ะแถวนี้ก็ไม่มีนะครับ เฮ้ย ผมว่าเขาไม่น่าแอบแถวนี้หรอก ไม่มีนะครับแถวนี้
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วอีกสิบหกนาที เอวาเลี้ยงหินรอ
อ่ะลองดูห้อง
แต่ห้องเนี้ยยังไม่ทันเดินเลยแค่เอาไม้แบบค้ำไปโอ้โหทะลุไอ้เหี้ยถ้าเราเข้ามาไม่ได้เขาก็ไม่น่าเข้ามาได้หรอกเอ็มแค่หลังประตู
แน่เด้งมีเด้ง
แข็งว่ะ
มีเด้ง
แข็งว่ะ
มีเด้ง สักหน่อยดิ อันแน่ อันแน่เด้ง
อ๋อ เป็นโชค
บอลเอางี้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูสระว่ายน้ำแล้วค่อยมาค้นหาสองหลังนี้สองหลังนี้โอเคป่ะเดี๋ยวดูสระว่ายน้ำก่อนเนี่ยสระว่ายน้ำข้างบนนะแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่ามานะมันไกลหรือไม่แน่นะเพราะเอวาอาจจะขึ้นมาข้างบนก็ได้นะ
เฮ้ยผมได้ยินพวกเขากำลังขึ้นมา
ถ้าเป็นเนผมคงไม่แอบในตัวบ้านแอบในป่าเนี่ย ในป่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันแอบได้แล้วมันเนียน
ใช่ผมต้องเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เขากำลังขึ้นมาแล้วเขาใกล้แล้วเสียงชัดเจนเลย
ตอนนี้ครับดู สระว่ายน้ำ เขียวตื้อเลยทุกคนดู สระว่ายน้ำไม่น่ามีอ่ะผมว่าเดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน ไม่น่าอยู่จูน บอลสระว่ายน้ำน่าจะโล่งเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
มาแล้วโค้ชนายมาแล้ว
โอเคตรงนี้ไม่มี โล่ง พี่เนทใส่เสื้อสีอะไรนะ
สีฟ้ามั้ง
อย่าเพิ่งนะพี่เนทใส่เสื้อสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอ ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอกูเจอผีแล้วเนี่ย มาดูดิขนลุกเลย
ไหน
ดูขนลุก
ขาวๆเหรอ
เออ แล้วนอนขดอยู่ อุ้ยเหงื่อแตกเลย
แล้วมึงอะ
กูไม่กล้าเข้าไปเลย
จริงอ่ะ
จริง
อ๋อไม่ใช่ผีหรอก
เหมือนไหม
เนื้อคนเลยแหละ
คนเลยกูเห็นเนื้อคนเนี่ย
เนื้อคนเลยแหละ
กูได้ถามว่า
พี่ถือนี่ก่อน
เออ
แป๊บมึงนะ
เออ
เนื้อคนเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูตกบ้าน แม่งเลยพังหมดแล้วไหม
มันใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ไหมระวังนะระวังนะ
ต้องไปดูต้องไปดู
เป็นศพเปล่าวะ เดินขึ้นไป
เจอผีเว้ย เฮ้ยใส่แว่นด้วย
คนแรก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 
นายเห็นได้ไงวะ เห็นจากตรงนั้นเหรอ
ผมมาดูนี่
ตอนแรกนายบอกว่าโล่ง
ผมมาดูรูนี้รูตรงนี้ปุ๊บเลยผมมองไป
เห็นแวบเดียว
เห็นเสื้อใช่
เปลี่ยนเสื้อเหรอพี่อะ
ไม่นี่คือเสื้อเดิมแต่ผมว่าถ้าผมใส่สีม่วงมันเห็นชัดกว่าสีขาว
เขากลับได้
สีม่วงมันเห็นชัดกว่านี้อีก
สีม่วงไม่เห็นชัดสีขาวชัดเจน
ผมเปลี่ยนสีแล้วก็นึกว่าจะช่วยกลายเป็นว่าไม่ได้ช่วย
เดี๋ยวเขาเจอผมแล้วผมจะนั่งข้างบนเพื่อให้พวกเขาคิดว่าเอวาอยู่แถวนี้แต่จริงๆเอวาไม่อยู่แถวนี้เอวาอยู่ข้างล่างนู้นเลยถ่วงเวลาให้เอวาชนะ สู้ๆครับหนู
ตอนนี้ทีมเหลืออีกสิบสองนาทีนะคะพอห้าโมงก็จะหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงในการหา
ตอนนี้ครับผมหาพี่นิดเจอแล้วแล้วก็เดี๋ยวปล่อยเขาหาข้างล่างกันอ่าลองดูว่าทีมไหนจะเก่งกันเหลือก็สิบนาทีตอนนี้เหลือสิบนาทีนะโอเคก็รับหน้าที่เราสองคนนี้เกิดเอวาอยู่เขาจะไม่ได้โทษเราโอเคได้เดี๋ยวเราไปหาต่อ
นี่ก็น่ากลัวนะ ข้างในมีแบบผ้าห่มที่นอนอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเนี่ย ชนะแล้วนะถ้าอยู่ในนี้ชนะเลยชนะเลยยอมไม่หาแล้วในนี้
ผมข้องใจรีสอร์ทหลังนี้มากเลยนะผมจะเข้าไปดูนะแต่เขาไม่อยู่ตรงนี้หรอกมันง่ายไปแต่หน้าที่ผมก็ต้องหาตรงนี้ให้ละเอียดไงแถวนี้จะมีไหมนะเฮ้ย ลงไปดูที่รีสอร์ทนี่จังเลยแต่มันขึ้นยากลงยากไอ้ตรงเนี้ย
พี่ชามาอีกแล้วทำไมไม่ไปสักที
มันเข้ายากเว้ย
โอ้ ถ้าเกิดไม่ล้างนะคือโคตรดีอ่ะ โอ้ห้องล็อกห้องล็อก ว้ายตุ๊กแกโอ้ยตุ๊กแกจุลวังจุลวัง จุลวังจุลวัง
ล่ำเลยโอ้เมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่
เดี๋ยวมาไม่อยู่ไปเลยไปเลยตอนนี้เหลือเวลาอะไร เฮ้ยจูนจูนอีกหลังหนึ่งจูนอีกหลังหนึ่งลูกให้ได้ลูกให้ได้ลูกผมว่าพี่เนทนั่งอยู่แถวนี้เจ้าเอวาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หลังนี้
ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีห้านาที
บอลไม่ได้ไม่ได้บ้านหลังนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มึงดู
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ผมทำ
โอ้ยบ้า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 
มึงดู ไม่มี
แต่ว่าไม่มีเพราะว่าถ้ามีอ่ะก้าวแรกคือล่วงเลย
ก้าวแรกก็ทะลุบ้านเลย
โอเคผมจะไปดูรีสอร์ทตรงนี้นะครับเอ้ยลงไงก่อน อ่ะ เอ้ย เอ้ยลงมาแล้ว
อาจารย์เอกตัวเอง
เอ้ย โอเค
หมดเวลา
เขาเฉลยแล้ว
ไม่ทันแล้วนะพี่ชาร์ป
พวกคุณคิดว่าเขาอยู่ข้างบนเพราะผมนั่งรอไม่เขาอยู่ข้างหน้านี่เลย
อ่า จริงอ่ะอันนี้ใครหา
ข้างนี้เลย
พี่ชาร์ป
พี่จ้าหาตรงนี้อ่ะ
อ่า
ชาร์ปอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นู่น
เฮ้ย
เขาอยู่ข้างๆนั่นแหละ
เนี่ยเจอเมื่อกี้
อ่ะ
แล้วเจอก่อนก่อนผมตะโกนหมดเวลาไหม
ไม่
อ่า
อ่ะ
ไม่ทัน
เออ
อันนั้นคือเอวาชนะ
โอ้โหอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
เฮ้ยหนูชนะเหรอ
โอ้
โอ้พี่จ๊าบ
โอ้พี่ชาบยกหน้าที่ให้แค่เนี้ย
ให้อยู่ตรงนี้ตั้งนาน
พี่ไม่ได้มองฝั่งนี้เลยพี่จะเข้าไปในรีสอร์ทนี้
ผมตะโกนหมดเวลาแล้วก็ชาบยังไม่เจอใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเอวาชนะเหรอ Oh my god
ผมอุตส่าห์เจอพี่เนทยังโหดเออ
ผมหันมาเจอตอนจบหมดเวลาพอดีเลยเอ้ยเซ็งว่ะ
เย้เขาเจอพี่เนทเขาเต้นไปเลยเพราะทีมเราชนะเอวาชนะทีมแฮชแท็กเนวาชนะนะคะรอบนี้นะคะดีใจมากจริงๆด้วยที่ที่ใกล้นะคะคือที่ที่ปลอดภัยเพราะทุกคนเข้าไปข้างในหมดเลยไม่พี่ชาร์จถึงอยู่ตรงนี้บ่อยจังไม่ไปที่อื่นสักที
พี่ไปที่อื่นไม่ได้ เขาให้พี่ดูตรงนี้
อ๋อเหรอ น่าสงสารลุงช้าจริงๆเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava นะคะช่องมันเมได้ถึงยี่สิบล้านเลยนะก็ดูช่องในทีมงานเลยรอดูว่าเราจะไปเล่นซ่อนแอบสนุกๆที่ไหนต่อ I love you big much บ๊ายบายเอวาชนะ
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้ง
ทัศนคติมุมมองที่มีต่อชีวิตสำคัญมากเราเลือกได้ว่าจะมองอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตอย่างไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียบางอย่างไปหรือเป็นของขวัญที่ทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรบางอย่าง I love you big much จุ๊บจุ๊บ